ตอนนี้สามหมวยพร้อมแล้วอาติอาหมวยพร้อมหรือยัง Trainer ลีเดียบอกกับเรามานะคะว่าคืนนี้จะ dance ให้สนั่นเวทีไปเลยค่ะ Trainer ลีเดียมาพร้อมกับน้องฟ้าใสและน้องไข่มุกค่ะ
ก็คืออาทิตย์ที่แล้วนี่ก็บอกว่าอะไรก็ได้ขอไม่ให้ได้เกาหลีเถิดได้ภาษาจีนค่ะ จบข่าว
他说不要来，侮辱我的美，但要是你喜欢我，就会等到声说出来。ในเพลงหมวยนี่คะค่ะ เอ๊ะชอบกันอีกนานไหมฉันไม่เคยดีคือหน้าตาที่ดูมวยเห็นแล้วคงแบบใจ เอ๊ะชอบกันอีกนานไหมตอนแรกหนูเพิ่งฝึกหนูอะไม่รู้ว่าเพลงอะไรหนูบอกว่า ปู่เย่าไหลค่ะ 他说不要来，侮辱我的美，但要是你喜欢我，就快点大声说出来。
ท่าเต้นก็โอเคไม่ยากมาก ก็ออกน่ารักน่ารักของน้องฟ้าใสเนี่ยก็จะอายุน้อยที่สุด อาจจะยังจำท่าเต้นไม่ค่อยแม่น อาจจะแบบอ่าก้าวก้าวซ้ายก้าวขวาอาจจะมีงงๆบ้างเวลาเปิดกับเพลง คือถ้าให้ทำแบบไม่มีเพลงอย่างเงี้ยเขาก็ยังทำได้ แต่พอแบบจังหวะมันเร็วๆต้องร้องด้วยต้องเต้นด้วยเนี่ย ก็อาจจะมีแบบหลุดบ้างพลาดบ้าง เขาก็จะคอยช่วยกันสอน แล้วก็มันจะมีท่าเต้นที่แบบต้องยกส้นเท้าขึ้นมา น้องฟ้าใสก็อาจจะยังทำไม่ค่อยถนัดอะไรเงี้ยค่ะ ไข่มุกก็จะคอยแบบอย่างนี้อย่างนี้
ขวา
อย่างนี้ อย่างนี้อะไรเงี้ยคอยช่วยสอนก็ดีเลยค่ะ
ซ้าย ยกให้สูงขึ้นอยู่นี้ได้ไหมลูกมันจะได้ไม่ติด
หนูหนูสอนให้ฟ้าใสเพราะว่าฟ้าใสหมุนไม่ผิดทาง
เออนั่นแหละลูกถูกแล้ว
ตอนนั้นหนูหมุนผิดแล้วพี่ไข่มุกสอนหนูหมุนตามค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก่งมาก
ก็มวยดีค่ะไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจไม่ชอบใช่ไหมขออภัยจะไม่ดี
เขาจะคัดเลือกเจ็ดคนเหรอคะ หนูก็ อยากให้น้องฟ้าใสกับหนูชนะ เชียร์หนูด้วยนะคะหมวยนี่คะ จะไม่ค่อยดีหรือหน้าตาที่ดูมวยเห็นแล้วคงไม่ใจเอ๊ะต้องการอย่างนั้นไหมมองกันแบบนี้ เอ๊ะเอ๊ะมองอะไรละเห็นเจ้ามองอีกนานเห็นฉันยืนอยู่อย่างนั้นฉันไม่เข้าใจ หรือฉันมันอาจจะมวยมวยเรามีอะไรมวยเรามันผิดใช่ไหมมองกันแบบนี้ เกิดคำถามอยากรู้กันมากมายฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มวยได้อย่างนี้ ก็มวยดีค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ก็มวยดีค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยทำไมดี ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยที่ต้องมวยก็มวยแล้วไง 不要来，侮辱我的美，我不是你的 style，为何天天缠着我？那就不要来，侮辱我的美，难道你喜欢我就快点大声说出来。เอ๊ะเอ๊ะมองอยู่อย่างนั้นเห็นเราไม่เข้าใจมวยเรามันผิดตรงไหนคือกันให้ดี ชาฉันดูไม่เคยสวยฉันก็ไม่เข้าใจมวยแล้วมันผิดใช่ไหมบอกกันแบบนี้ เกิดคำถามอยากรู้กันมากมายฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มวยได้อย่างนี้ ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยที่ไม่ดี ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ชอบใช่ไหมชอบให้ที่ต้องมวยจะมวยแล้วทำไม จะมวยแล้วเป็นไง จะมวยแล้วทำไม ก็มวยแล้วไง ไม่ได้ตั้งใจ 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 ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยทำไมดี ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยที่ต้องมวยจะมวยแล้วทำไม จะมวยแล้วเป็นไง จะมวยแล้วทำไม จะมวยแล้วเป็นไง มวยแล้วไง
Trainer ลีเดียและหมวยนี่คะ
ขอบคุณค่ะ
แหมเก่งมากเลยลูกง่วงนอนไหมคะ
ไม่ค่ะ
แต่คุณป้าง่วง จบกันพอดีอ่ะไหนบอกชื่อเล่นซิว่าใครเป็นใครอีกสักครั้งหนึ่งคณะกรรมการจะได้จำได้แล้วก็อายุด้วยนะลูกเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องไข่มุกค่ะ อายุหกขวบค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องฟ้าใสอายุห้าขวบค่ะ
ฟ้าใสคะฟ้าใสคะหนักไหมลูกไม่หนูหนักไหม
ไม่หนักค่ะ
เหนื่อยไหมลูกวันนี้เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
อ่าคณะกรรมการชื่นใจชื่นใจครูทันเชิญค่ะ
เอ่อในการแสดงที่เป็นท่าเต้นเหมือนกันในเพลงเดียวกันแบบทีมเวิร์กแบบนี้นะครับ จริงๆน้องสองคนทำได้ดีมาก แล้วก็แต่สิ่งหนึ่งที่สองคนแตกต่างกันจากที่เห็นก็คืออย่างน้องไข่มุกเนี่ยเขาจะดูแสนซนดูเอ่อกากั่นไปแบบหนึ่งส่วนน้องฟ้าใสเขาก็จะเป็นแนวใสๆนะครับ ใช้ความใสเข้าสู้ อันนี้เนี่ยน้องสองคนทำได้ดี แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเอ่อบุคลิกแบบไหนที่จะครองใจคนดูก็ครูทันเอาใจช่วยขอบคุณครับ
ขอบคุณครูทันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครูเป็ดขาเชิญค่ะ
พอพอโชว์จบนี่ผมก็เอ๊ะแปลกใจทำไมตัวเองรู้สึกเมื่อยหน้าไปหมด <laughs> คือเพิ่งรู้รู้ตัวว่ายิ้มตลอดเวลา คือดูแล้วมีความสุขเป็นโชว์ที่มีความสุขมากนะครับ เอ่อซึ่งเสน่ห์ของเด็กเนี่ยมันก็อยู่ที่ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนอกจากความสามารถที่เขาเป็นเป็นเอ่อเป็นที่เขาพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วนะครับเขามีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเนี่ยซึ่งมันเป็นเสน่ห์คราวนี้ผมก็คงจะดูตรงนั้นแหละว่าระหว่างความสามารถกับความผิดพลาดซึ่งเป็นเสน่ห์ของเขาเนี่ยมาบวกกันแล้วเนี่ยใครคนไหน ที่น่าจะได้ไปต่อหรืออาจจะได้ไปต่อทั้งคู่ก็ได้นะครับ ดีมากครับ
ขอบคุณคุณครูเป็ดมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฟ้าใสฟ้าใส bye bye ให้ใครลูกหนู bye bye ให้ใครคะให้แฟนคลับหนูละคะเอาไป bye bye เต็มที่เลยป่า bye bye เต็มที่เลยลูกใกล้ๆเลยค่ะ
ค่ะ น้องโน้นค่ะน้องโน้นมีแฟนคลับหนูด้วยค่ะ
ขอบคุณ Trainer ลีเดียและสองหมวยนี่คะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ